เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกันผัดกันแบ่ง อ่ะ เดี๋ยว อันนี้บำรุงเลือดเนาะ เดี๋ยวที่เอาไม่ทันเลย โชโกเร็วมาก เดี๋ยวสิแลบลิ้นแผลบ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  หูแลบเร็วมาก ช้าๆหน่อยจ้า จะซื้อให้ถาดเลียมไม่ได้สักที อร่อยไหม อร่อย ก่อนนอนชักหน่อยนะ อ่ะ ช็อกโกมั่งโอวันพอแล้วช็อกโกมั่งลูกผัดกัน ต้องแบ่งกันลูก เดี๋ยวหนูกินตั้งหลายหลายอันนั่น เออต้องผัดกันแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาซื้อลืมทุกที่เลย ให้แม่หาซื้อถาดนั่นให้ อ่ะ อ่ะ หมดแล้วอะ กินซองเดียวนะพรุ่งนี้เช้ากินอีกซองหนึ่งนะลูกนะ กินซองเดียวพอเนาะ บำรุงเลือด อันนี้บำรุงเลือดรูดจนหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้ว โบเบแล้ว โบเบแล้วโบเบโบเบโบเบบ๊ายบายโบเบ อีกซองไหมล่ะ อีกซองกันไหม เอาอีกซองไหม เอาอีกไหมเอาอีกเหรอ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอร่อยไหมอร่อยไหมเอาอีก ฉะนั้นว่าอยากกินนะมันคงอร่อยอะนะ ให้ไปเถอะ กินไปเลยสองซองเลย นั่งคอยอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องลุกมา อ่ะ บำมันนี้บำรุงกระดูกอ่ะกินไปเลยบำรุงเลือดแล้วก็บำรุงกระดูกไปเลย โอ้ทำไมมันไม่ออกอ่ะ แคบเกินไป มันแคบเกินไป อ่า โอเค อันนี้บำรุงกระดูกนะคะ เดี๋ยวที่ผัดกันที่ลูก แม่มีมือเดียวนี่ จะป้อนสองคนก็ไม่ได้ ถ้ามีถาดช่วยก็ได้อยู่สองอันสองมือเลย ใจเย็นๆดิ อ่ะ ช็อกโก โอวัน โอวันเด้อ เลียที่จมูกเราซะด้วยนะ เออ แผลบขึ้นไปบนจมูก <laughs> เออ แผลบขึ้นไปบนจมูกด้วยนะครับ แผลบแผลบ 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 อ่ะ อิ่มนะทีนี้นะลูกนะ พอละ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยกินเยอะพวกนี้ เราก็บำรุงกันตามกำลังทรัพย์นะ นะ หนูก็เรียก เรียก เอฟ ซี เข้ามาดูหนูเยอะๆสิ แม่จะได้มีเงินซื้อให้หนูกินเยอะๆ <laughs> ตอนนี้ก็ท้องยานละ หมด โบเบ โบเบแล้วค่ะลูก โบเบแล้ว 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 โบเบแล้วล่ะครับ บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ วันนี้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่นาทีกว่า <laughs> ยังหาอีกค่ะทุกคน ยังหาอีก อยากกินอีก อร่อย อยากกินอีก แม่เอาอีก เอาอีก เอาอีก เนี่ยหัวชนกันแล้ว ดูสิสักพักจะได้ทะเลาะกันไหม ฮิฮิว ฮิฮิว อ่ะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ